ทุกคนคะใครเคยโดนซีรีส์จีนตกใน TikTok บ้าง ซึ่งทำให้แพรนอนไม่หลับเลยแกเรื่องที่ชื่อว่าแม่ผมใครอย่าแตะ คืออีดอกเรื่องเนี้ยสนุกมากแล้วแบบเขาปล่อยตอนสั้นให้ดูอ่ะ น้อยมาก คือแบบถึงจะจุดพีคแล้วอีดอกจบ พอถึงแบบตอนใหม่แล้วใช่ปะก็มีจุดพีคอีกให้ดูเนี่ยเรื่องเนี้ย อีดอกคือแบบดีมาก จะเล่าเนื้อเรื่องย่อๆให้ฟังนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อโจเหมยแก คือชีอะมีปัญหาครอบครัวแบบชีท้องแล้วก็ชีมีลูกใช่ไหมก็เหมือนแบบชีเป็นพี่คนโตเว้ยแล้วก็แบบว่าอ่าพ่อไม่ยอมรับแล้วก็เหมือนไล่ออกจากบ้าน ชีก็แบบว่าเหมือนมีปัญหา แล้วพอแบบชีออกจากบ้านใช่ไหมชีก็มีผัวผัวที่แบบว่าชีท้องอะแก ชีวิตชีน่าสงสารมากแกแล้วแบบโอ้ยเนื้อเรื่องดราม่ามาก แต่ว่าแบบสนุกสุดๆลูกชายชีสามคนอะตัวท็อปหมดเลยแก เป็นทั้ง ซี อี โอ เป็นแบบคุณมงคุณหมอแต่ฉันชอบคนไหนสุดรู้ไหมฉันชอบคนใส่แว่นอะแกที่เป็นหมอคือแบบ hot nerd หล่อมากอีดอกค่ะแกคุณหมอคนเนี้ยอีดอกจะบอกว่าคนจีนทำซีรีส์เก่งมากทำให้คนสมาธิสั้นอย่างเราอะอย่าดูต่อให้จบมาแกแล้วตอนเนี้ยหาให้ควักหาทั้งวันโอ้ยเครียดนอนไม่หลับเลยแกเรื่องนี้มันสนุกมากอีบ้า โอ้ยจะทำให้ดูทั้งทีอ่ะก็ทำมาเลยปล่อยมาเลยแก ปล่อยมาแบบ สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบใจจะวายอ่ะแกคือถ้าใครหลงกลเข้าไปดูนะ บอกเลยว่าแกจะออกมาไม่ได้